ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ 23 พฤษภาคม 2563 ครับวันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ได้มาลงเคสที่ 1704 นะครับผม นำโดยหลวงพ่อเจ้าวาดวัดวังขนายทายิการามนะครับอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ท่านสข.เจียเสกวัฒนมงคลนะครับหรือพี่นิ่มกวนะครับผม วันนี้ทางชมรมได้นำแพมเพิร์สมามอบให้นางสาวจุมาลีเนาะชัยมี อายุ 53 ปีนะครับอยู่ซอยตากสิน 22 นะครับเขตธนบุรีนะครับ เบื้องต้นได้นำแพมเพิร์สมามอบให้เนี่ยก็คือแกป่วยนะครับตับแข็งแล้วก็ติดเตียงนะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับก็มีความจำเป็นจะต้องใช้แต่พี่นิ่มกล่าวอะไรหน่อยครับ
ก็ผมรู้สึกมีความยินดีที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ซึ่งในเคสนี้ก็ได้รับการติดต่อ จากคุณฉัตรประธานชุมชนและคุณบอล ที่กรรมการชุมชนกันครับ ก็เดี๋ยวขอเชิญคุณฉัตรคุณบอล
ครับต้องขอขอบคุณทางชมรมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจทางชมรมสองล้อใจบุญด้วยนะครับ
ก็ขอขอบคุณสสจิเสกวัฒนมงคลและชมรมสองล้อใจบุญที่ได้นำแพมเพิร์สได้มาช่วยเหลือ คุณพี่นุ้ย ในครั้งนี้นะครับผมขอขอบคุณครับผม
คุณพี่พูดอะไรหน่อยไหม
พี่
ขอบคุณ
ไม่ไรครับ
ขอบคุณ
มากครับ
ครับ
ผมพูด
ครับผมพวกเรานะครับก็ขอฝากติดตามพี่ๆนะครับ ก็ใครที่อยู่ในละแวกนี้นะครับ สามารถมาเยี่ยม คุณลุงคุณป้าได้นะครับผมยังมีความจำเป็นที่ต้องใช้อะไรอีกมากมายนะครับ วันนี้นะครับพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนครับไปพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ